โอ้เชี่ยวตรงนี้
ไอ้อานนท์เป็นไงนะนั่งเก่งไปเลย
เออ นั่งเก่งไปเลยเลยอ้า เวียงกูหน่อย อ้า ตรงกลางพอดี เนี่ยพี่ลุงข้างหน้าเนี่ยที่เรามากระโดดกันนะอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ตัวเล็ก
เออตรงนี้เย็นดีนะ
อ๋อเนี่ยนี่ที่เรานั่งกันอยู่
ใช่ตรงเนี้ยนี่
นั่งกันอยู่ตรงนี้
นู่นอยู่ข้างหน้าสุดนู่น
อยู่ตรงอานนท์น่ะนั่นน่ะอยู่ตรงอานนท์น่ะแล้วจะมีต้นไม้อยู่ตรงกลางที่เราไปโหนกันนะน่ะเห็นไหม
โอ้ยตรงนี้น้ำเยอะอยู่นะ
น้ำเยอะ
โอ้น้ำขึ้นไปนู่นเลย
เออ
ขึ้นไปนู่นตอน
เมื่อก่อนเราเล่นมันยังเตี้ย
น้ำ
แสดงว่าน้ำตรงนี้ลึกเนี่ย
ขาเลย
โอ้ยสองคนเขามีคนถ่ายรูปให้เว้ย
หวานแน่จะหอมแก้ม
อ่ะหอมแก้มโชว์หน่อยหอมแก้มโชว์หน่อย
โอ้